ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของ SAFF เผยวันจับฉลาก WAFF ทีมชาติไทยจะต้องเจอกับใครโดยแฟนๆช้างศึกคิดเห็นอย่างไรต้องเจอกับใครนะฮะเมื่อทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียหรือว่า SAFF เจ้าภาพจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF เผยวันจับฉลากการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ สาม มีนาคมที่จะถึงนี้โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube ของสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันมีจำนวน แปด ทีมด้วยกันแบ่งเป็นทีมจากทางด้านของภูมิภาคเอเชียตะวันตก สี่ ทีมและก็อีก สี่ ทีมรับเชิญจากทางภูมิภาคต่างๆโดยการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคมที่เมืองอันอาซาช่วงเวลาดังกล่าวจะตรงกับช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้สำหรับทางด้านของ แปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบีย อิรัก จอร์แดน ยู เอ อี เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ไทย และก็อียิปต์นะครับ การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะการมีการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์ ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม เพื่อจะคัดนะฮะตัวแทนเอเชีย สามถึงห้า ทีม ไปแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส โดยทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชระอิสระศรีโทโร อยู่ร่วมกลุ่มกับทางด้านของซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถานในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุงเนวินเคลื่อนไหวทันที หลังบุรีรัมย์บุกไปพ่ายทีมทีสามร่วงตกรอบนะ โดยแกนนี้ทางด้านของบุรีรัมย์นะฮะภายใต้การนำทัพของอาเธอร์ปาปัสจัดทัพเกือบจะเต็มระบบแล้วทำช็อกบุกไปพ่ายบางกอก เอฟ ซี ทีมในระดับไทยลีกสามร่วงตกรอบช้างศึก เอฟ เอ คัพหลังล่าสุดนั้นหลังเกมบิ๊กเนเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ข้อความหลังทีมบุกไปพ่ายคารังทีสามโดยเขาระบุเองนะว่า จบเส้นทางช้าง เอฟ เอ คัพปีนี้ขอโทษความผิดพลาดวันนี้มีหลายอย่างที่ต้องกลับไปแก้ไขขอบคุณทุกกำลังใจขออภัยที่ทำให้ผิดหวังขออวยพรให้บางกอกกลาส เอฟ ซี ไปถึงเป้าหมายในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็น่าเสียดายนะฮะที่ทางด้านของบุรีรัมย์พ่ายแพ้ไปในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อลูกหนังเอเชียเปิดโฉมยอดกุนซือในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ที่พาทีมดับฝันบุรีรัมย์ทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางสื่อยักษ์ใหญ่ของสื่อชื่อดังเอเชียนะฮะโกได้เปิดโฉมยอดผู้กุนซือพาทีมบางกอก เอฟ ซี ทีมระดับไทยลีกสามแซงดับนะผมทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ ห้าต่อสี่ ในครั้งนี้นั่นเองนะโดยการนี้ดับฝันบุรีรัมย์โค่นเต็งแชมป์ร่วงตกรอบพร้อมกับพังพาทีมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายช้าง เอฟ เอ คัพครั้งหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยโดยกุนซือบางกอก เอฟ ซี ผู้ที่พาทีมดับฝันบุรีรัมย์มีนามว่าโค้ชโดนัทกฤษดรกระสายเงินกุนซือหนุ่มวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นอดีตแข้งเด็กสร้างของบางกอก เอฟ ซี จบหลักสูตร เอ เอฟ ซี สี่ ไลเซนในวัย ยี่สิบห้า ปีพาทีมบางกอก เอฟ ซี สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกสามโซนกรุงเทพมหานคร พร้อมกับพาทีมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมฟุตบอลถ้วยช้างศึก เอฟ เอ คัพครั้งหน้าประวัติศาสตร์เพิ่มเติมอีกต่างหากในครั้งนี้โอ้โหกุนซือคนนี้ดูแล้วมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาสามารถพาทีมดับฝันบุรีรัมย์ทีมสามแชมป์สามสมัยสองปีติดกันได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะฮะก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับอะไรยังไงอีกฟานกำชับเดอะรับบิดเรื่องสมาธิลั่นพร้อมทุกตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายนะ โดยการที่ทางด้านของทางกองหลังเดอะรับบิดกระตุ้นทีมมีสมาธิมากยิ่งขึ้นก่อนจะเยือนราชันโคขาวซึ่งอีฟานฟันดี้กองหลังจากด้านของ บี จี ปทุมเน้นย้ำเพื่อนร่วมทีมอยากจะให้มีสมาธิมากกว่าเดิมหลังเกมล่าสุดออกนำคู่แข่งไป สองต่อศูนย์ แต่จบลงด้วยผลเสมอ สองต่อสอง ยินดีที่จะเล่นทุกตำแหน่งตามที่โค้ชมอบหมายให้มาในครั้งนี้โดยทางด้านของอิฟานฟันดี้ได้เปิดเผยได้ว่าเกมพบกับทางด้านของทรูแบงคอกเราขึ้นนำสองต่อศูนย์ แต่ว่าจบเกมด้วยสกอร์ สองต่อสอง ผมไม่อยากจะให้ฟังเหมือนข้ออ้างนะแต่เราเจอกับคำตัดสินบางจังหวะที่ไม่เข้าทางเราอย่างไรก็ตามเราเองนั้นต้องมองหาทีมที่เราเองเราต้องช่วยกันป้องกันให้ดีกว่านี้มีสมาธิให้มากกว่าเดิมในครั้งนี้เราจะทำงานกันให้หนักขึ้นเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งการเล่นตำแหน่งแบ็คขวาอาจจะไม่ใช่งานที่ผมถนัดมากมายนักแต่ผมก็พร้อมทำตามหน้าที่ที่โค้ชมอบหมายให้ต่อให้เป็นตำแหน่งใหม่ผมก็พร้อมทุ่มเทเต็มที่เสมอ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่าตนเองนั้นก็ไม่ได้เล่นแย่สักเท่าไหร่นักส่วนเกมต่อไปในการบุกไปเยือนลำพูนแน่นอนนะว่าการเล่นเป็นทีมเออคือโจทย์ที่ท้าทายอยู่เสมอลำพูนเนี่ยเป็นคู่ที่แข่งคู่แข่งที่มีผลงานเกมเย่าที่ดีเราต้องเล่นด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแม้เราจะไม่คุ้นเคยกับสภาพสนามแต่ในนั้นไม่ใช่ข้ออ้างหรอกนะเราต้องหาวิธีการเล่นเพื่อความคว้าสามแต้มให้จงได้ทำให้ดีที่สุดไปด้วยกันนะทุกคนอีฟานคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลบริโวไทยลีกสองพันยี่สิบสามนัดที่ ยี่สิบ บี จี ปทุมจะบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์วันเสาร์ที่ สอง มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา ณ ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนแม่กวงสเตเดียมในครั้งนี้นั่นครับก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแข้งเทพต้องเยือนตลอดเจ็ดนัดตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์จนถึงมีนาคมโดยทัพแข้งเทพกำลังอยู่ในช่วงที่ท้าทายเป็นอย่างมากหลังต้องเล่นเกมเยือนถึงเจ็ดนัดตลอดช่วงเวลาเกือบเดือนเปิดโปรแกรมการแข่งขันของทรูแบงคอกในการแข่งขันทุกรายการนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมโดยแมตช์การแข่งขันของทัพแข้งเทพในระยะในเวลาดังกล่าวเนี่ยมีถึงเจ็ดนัดซึ่งเป็นเกมเยือนทั้งหมดนะฮะและลงแข่งขันไปแล้วทั้งสิ้นสามนัดดังต่อไปนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สุโขทัย เอฟ ซี เสมอกับทางด้านทรูแบงคอกไป ศูนย์ต่อศูนย์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสชนะทรูแบงคอก หนึ่งต่อศูนย์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ บี จี ปทุมเสมอทรูแบงคอก สองต่อสอง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เยือนสงขลา เอฟ ซี เวลา สิบเก้านาฬิกาช้างศึก เอฟ เอ คัพก็นัดนี้ทางด้านของทรูแบงคอกนะฮะก็เสมอกันไป สองต่อสอง แต่จุดโทษชนะไป ห้าต่อสี่ ต่อมาวันที่ สาม มีนาคมที่ถึงนี้เยือนบุรีรัมย์ สิบแปดนาฬิกาวันที่ เก้า มีนาคมเยือนสิงห์เชียงรายเวลา สิบแปดนาฬิกาและ สิบสาม มีนาคมเยือนราชบุรี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกานั่นครับเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรทรูแบงคอก เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมิเกล comeback คุมฟุตซอลไทยหลังโค้ชปาโต้มาไม่ไหวนะจ๊ะโดยฟุตซอลไทยยกเลิกโค้ชปาโต้บอกว่ามาไม่ไหวนะฮะมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยดึงมิเกล comeback คุมทีมลุ้นตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเห็นชอบในการเสนอจากทางฝ่ายฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดให้มิเกล โรดริโกกุนซือชาวสเปนในวัย ห้าสิบสี่ ปีเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทั้งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคนใหม่เพื่อจะเตรียมลุยศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพคัดเลือก สี่ ชาติไปฟุตซอลโลกซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการวางแผนคว้าตัวทางด้านของปาโต้โฮเซ่ บรูคัส เมเน่ นาวาโนเข้ามาเป็นเฮดโค้ชแต่เนื่องจากปัญหาเรื่องของสุขภาพกระทันหันทำให้ไม่สามารถเดินทางมาทำหน้าที่ได้ตามเวลาที่กำหนดโดยทางด้านของมิเกล โรดริโกจะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อจะเซ็นสัญญาและก็เริ่มงานคุมทีมทันทีช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้โดยสำหรับผลงานในเวทีเอเชียของมิเกล โรดริโกเจ้าของฉายาเดอะเมจิกเชียนเคยพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียสองสมัยในปี สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบสี่ ก่อนจะเข้ามารับงานคุมทีมฟุตซอลไทยครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมในการเตรียมชุดลุยศึกฟุตซอลโลกปี สองพันสิบหก มาเดิมรับงานทัวร์นาเมนต์แรกด้วยการคว้ารองแชมป์ฟุตซอลไทยแลนด์ไฟผลงานเสมอญี่ปุ่นไป สองต่อสอง ชนะอิหร่านไป เจ็ดต่อห้า และก็เสมอคาซัคสถานไป สามต่อสาม ก่อนจะพาทีมนะฮะลุยฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เป็นครั้งที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ต่อด้วยการรับงานคุมทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ ปีคว้าอันดับสามฟุตซอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด คว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวเป็นวิทยากรฝ่ายฟุตซอลให้กับยูฟ่าและก็ทางฟีฟ่าในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ